สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวตัวลำโพง JBL กันดีกว่าครับเป็นไม่ใช่รีวิวหรอกเป็นการ เลือกซื้อลำโพง JBL ว่าของจริงของปลอมกันครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนมาโพสต์ถามผมหลายคนละ บอกว่าเขาไปซื้อลำโพง JBL มาแล้วก็ของปลอมเยอะมากเลย ของปลอมเยอะมากวันนี้เราก็เลยจะมา รีวิววิธีการเลือกลำโพง JBL แล้วกันว่าตัวไหนเป็นของแท้ต้องเป็นของแท้ดิของแท้และตัวไหนเป็นของปลอมครับ โดยที่จริงผมก็พอจะมีประสบการณ์มาบ้างแหละเพราะว่าผมก็มี JBL อันนี้เป็นของแท้อยู่แล้วนะครับตัวนี้ของแท้ได้มานานแล้วประมาณ3ปีได้แล้วครับมันก็ยังไม่พังนะแบตก็ยังอึดอยู่เลย แบตก็ยังอึดก็ยังฟังได้ดีอยู่แต่ไม่ค่อยได้ฟังครับเพราะว่ามีลำโพงเยอะเกินก็เลยไม่ค่อยได้ฟังครับ โอเคเราจะมาดูวิธีการเลือกซื้อก่อนแล้วกันโดยเราจะดูงานของจริงกันก่อน อันนี้เป็นงานของแท้นะถ้า JBL ของแท้ส่วนใหญ่ JBL ที่มันทำมานะ ถ้าเป็นตัวลำโพงบลูทูธพกพามันจะทำเป็นตู้ปิดครับ JBL อะตู้ปิดแล้วก็จะเป็นแบบว่า passive ไอตัวเด้งๆเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยให้มีเบส เพิ่มขึ้นมานะครับตัวเนี้ย เขาจะเรียกเป็น passive ครับ โดยเราสังเกตง่ายๆเลยนี่ครับถ้างานแท้นะมันจะออกแบบมาดีมากดีมากคือตู้มันจะอุดแบบว่าอุดดีแบบไม่มีลมรั่ว ที่ไม่มีลมรั่วเรา test ง่ายๆเลยครับถ้าเป็น passive อย่างเงี้ย ให้เราเอามือกดฝั่งนี้ไว้แล้วเราดูอีกฝั่งนึงถ้าเป็นของแท้นะมันจะอุดลมได้ดีครับนี่เห็นไหมพอกดไปมันจะเด้งค้างครับเนี่ย ถ้ากดไปแล้วเด้งค้างเงี้ยแสดงว่ามันทำได้ดีมากเลยครับนี่ครับดูอีกตัวหนึ่งแล้วกัน เพราะว่ามันต้องออกแบบมาเพื่อกันน้ำไงเนี่ยเห็นไหม พอผมกดไปมันก็จะเด้งค้างเลยเห็นไหมพอผมปล่อยมันก็จะยุบเนี่ย เพราะว่าตู้พวกนี้ออกแบบมาเพื่อกันน้ำครับพอมันกันน้ำแล้ว มันก็เลยจำเป็นจะต้อง อุดให้ดีครับ และเสียงมันก็ต้องดีอย่างแน่นอนเปิดให้ฟังนิดๆหน่อยๆก่อนแล้วกัน เพราะเสียงไม่ต้องเทสมากหรอกยังไงมันก็ดีอยู่แล้ว ตัวนี้จะต่อพร้อมกันได้2ตัวนะ อันนี้มันเป็น JBL พัด2มั้ง เสียงดีเลยแหละแล้วก็มีไฟ ตัวนี้มีไฟอะไรให้เราเล่นได้เยอะแยะไฟสวยงาม นี่ ต่อไปเดี๋ยวจะเป็นวิธีการดู เดี๋ยวฟังเสียงกันไปก่อนแล้วกันเสียงมันจะเป็นประมาณนี้ให้ฟังเสียงงานแท้นะ เนี่ย เบสมันจะเด้งเด้งอย่างนี้เลย งานแท้มันจะดังดีอย่างนี้แหละ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการเลือกซื้อแล้วกันพอแล้วนะ เทสให้ฟังแค่นี้พอแล้วต่อไปจะเป็นวิธีการเลือกซื้อในแอป Lazada ครับใน Lazada ใน Shopee นะครับ <laughs> คนโดนโกงกันเยอะมากเลยครับผมจะเอาเป็นตัวอย่างในแอปของ Lazada แล้วกันให้ดู วิธีการเลือกซื้อนะครับเช่นผมเข้าไปที่หน้าแรกเลยนะครับ ของ Lazada นะครับแล้วเราต้องการหาข้อมูลนะครับ และข้อมูลว่าตัวไหนของแท้ของปลอมนะครับจริงๆดูไม่ยากครับดูคอมเมนต์ครับ แล้วก็อีกอย่างที่ใครไปซื้อใน Facebook ไม่แนะนำนะครับผมไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อใน Facebook เพราะโดนโกงกันมาเยอะละ ให้เราซื้อในแอปที่เป็นแอปหลักอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าถ้าเราได้ของปลอมเราสามารถคืนเงินได้ครับ เราสามารถคืนเงินหรือว่าเราสามารถส่งของคืนได้ถ้า Lazada ก็สามารถส่งคืนในเซเว่นได้เลย โอเคแบบสมมติว่าเราจะหาลำโพง JBL สักตัวหนึ่ง ผมก็ลอง search แล้วกัน JBL สักตัวหนึ่งนะ JBL สักตัวหนึ่ง นี่ครับแล้วเราก็ search ดูวิธีการจะดูว่าของแท้ของปลอมมันดู หาร้านที่น่าเชื่อถือก่อนขั้นแรกนะครับเช่นถ้าเป็นร้านมหาจักรอย่างเงี้ยเห็นไหม มันจะมีเขียนว่ามหาจักรอยู่ นี่ครับ Lazada Mall ตรงนี้จะมีเขียนว่า Lazada Mall แล้วก็ร้านมหาจักรอันนี้การันตีได้เลยครับของแท้แน่นอนตัวนี้ ร้านมหาจักรของแท้ครับไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวมันจะลดราคาด้วยนี่ วันที่9เดือน9เดี๋ยวมันจะลดราคาเผื่อใครอยากจะสนใจครับตัวนี้เสียงดีอยู่นะ JBL Go 2 แต่ว่าข้อเสียมันออกมานานแล้วนะพอมันออกมานานแล้วไอ้ตัวชาร์จมันก็เลยยังเป็นรุ่นเก่าอยู่ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ที่มันเป็น USB ชาร์จธรรมดาผมชอบเป็น Type C ครับ ส่วนวิธีการดูอีกอันหนึ่งนะครับให้ดูตรงนี้ครับรีวิวคือเรากดเข้ามาแล้วนะ กดเข้ามาแล้วเราก็เลือกคำว่า รีวิวข้างล่างครับแล้วเราก็ไปดูคอมเมนต์เลย นี่ครับ ไปดูคอมเมนต์ครับ มันก็จะมีคอมเมนต์บอกครับเราก็พอเชื่อถือได้เราไปดูคอมเมนต์ที่มันได้ดาวน้อยๆเลยครับเนี่ย1ดาว2ดาวเนี่ยพวกให้2ดาวเนี่ยมันจะบอกเลย นี่ครับวิธีการดูอันนี้มันบอกว่าเสีย <laughs> เสียกล่องเยินอย่างเงี้ยให้2ดาวจริงๆมันไม่ได้เสียนะมันแค่ขนส่งทำให้กล่องเยินมันก็เลยให้2ดาวเนี่ยจริงๆมันไม่เกี่ยวเลย เนี่ยส่งช้ามันก็เลยให้2ดาวครับ เนี่ยกล่องเยินมากส่วนใหญ่จะ ดาวน้อยๆเนี่ย ดาวน้อยๆมันจะได้เป็นไอ้นี่ครับให้ดาวน้อยให้ดาวน้อยก็คือเกี่ยวขนส่งแต่อันนี้บอกว่าลงทะเบียนไม่ผ่านบอก serial ไม่ตรงอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งนี่มันจะมีสติกเกอร์ของตัวเนี้ย อันนี้เป็นสติกเกอร์รับประกันครับตัวนี้น่าจะเป็นลงทะเบียนแล้วก็ให้เพิ่มอีก3เดือน โอเคนี่เป็นงานแท้นะส่วนให้ดูงานปลอมงานปลอมเป็นยังไงเรามาดูกัน ผมเลื่อนๆดูเดี๋ยวก็จะเจอของปลอมใน Lazada ละผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม Lazada ถึงได้มีของปลอมมาขายเยอะขนาดนี้ เช่นผมเจออยู่นี่ คุณเห็นอย่างนี้นี่ JBL Go 3 กันน้ำครับ189 บาทคุณดูแล้วกันถูกไหมล่ะนี่แล้วคุณดูอันนี้ JBL Go เหมือนกันครับ แต่ว่าอันนี้ผมก็ยังไม่ชัวร์นะครับ เฮ้ยไม่ใช่ตัวนี้ ถูกแล้ว คือ ตัวเนี้ยรุ่นใหม่ล่าสุดของแท้จะขายอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทตัวนี้นะ Go 3เนี่ย ขาย1,000 กว่าบาทแต่ว่าดูไอ้นี่ดิ ขายอยู่แค่189 บาทเองเรากดเข้าไปดูเลย พวกคุณอย่าไปเห็นแก่ของถูกนะ ของถูกเนี่ยหน้าแหกกันมาหลายคนแล้วเพราะว่ารูปที่มันเอามาโฆษณาตรงเนี้ย รูปนั้นมันเป็นของแท้ แต่ว่าเนื้องานน่ะมันไม่ใช่ของแท้ครับเราก็มาดูเลย นี่ ขายไป200กว่าตัวแถมได้ดาวดีมากเลยนะ 4.5 ดาวแม่งสุดยอด อย่าไปดูดาวนะครับผมบอกให้อย่าไปดูดาวแล้วก็อย่าราคาที่ ขีดอย่างนี้อีกเนี่ยที่มันบอกว่า699แล้วลดเหลือ189คุณอย่าไปสนใจเลยคุณสนใจแค่ราคาไอ้ตัวนี้อย่างเดียว189อย่างเดียวเลย ตัวที่มันจะไอ้ตรงเนี้ย ราคาเดิมมันอะลด 73% เนี่ยคุณไม่ต้องไปสนใจหรอกมันจะตั้งเท่าไหร่ก็ได้ร้านพวกนี้ครับ ไม่ต้องสนใจครับโอเคทีนี้เรามาดูรีวิวกันบางทีมันจะมีพวกหน้าม้ามารีวิวครับ ให้ดูครับดังดีครับโอเคนี่ real product ด้วยงานจริงแนงรวมๆแล้วดีค่ะแต่ทีนี้ผมบอกแล้วใช่ไหมว่าให้เลื่อนดูว่ารีวิวที่มันได้ดาวน้อยๆอ่ะให้ดูครับ นี่ครับนี่ ดาวน้อยๆเป็นไง กดไปที่ดาวน้อยๆเลยครับไอ้เยอะๆไม่ต้องไปสนใจครับหน้าม้าทางนั้นแหละดูที่ดาวน้อยๆครับนี่ครับ ได้รับสินค้าปลอม <coughs> ร้านก็ยังขอบคุณอีก <coughs> นี่สินค้าแย่ไม่ตรงปก นี่ครับดูเลยครับส่งช้า นี่ครับ ของปลอมครับตัวนี้เพราะว่าตัวนี้ ราคาถูกๆอย่างนี้ไม่ใช่แน่นอน ให้ดูอีกแล้วกันตัวอื่นก็เหมือนกันครับ พวก JBL เนี่ย700เนี่ย700เนี่ยผมยังคิดอยู่เลยว่า ผมก็ว่าปลอมนะ ตัวเนี้ยนะเนี่ย ตัวเนี้ยนะ ไอ้199นี้อย่าไปสนใจเลยนะนี่199ไม่สนใจเราสนใจที่ตัวนี้ดีกว่าตัวเนี้ย ผมว่าอาจจะปลอมนะเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คดูแล้วกันนะว่าตัวเนี้ยจะปลอมไหมเพราะว่ามันขายอยู่740 บาทอ่ะเนี่ย740 บาทคุณคิดว่าปลอมไหม เพราะว่ารูปอันเนี้ยเชื่อไม่ได้เลยรูปพวกนี้เชื่อไม่ได้เลยนะครับ เราดูรีวิวมันดีกว่า เพราะว่าร้านมันก็เป็นแค่ร้านแนะนำอะจริงๆผมไม่แนะนำให้ซื้อเลยนะ ร้านอย่างเงี้ยผมไม่แนะนำให้ซื้อ แต่มันบอกว่าขายไปได้ 1,700 ชิ้นแล้วด้วย ก็เรามาลองลุ้นกันว่าเป็นยังไง แล้วเราเลื่อนมาดูเรื่อยๆเลยครับ ดูงานที่เป็นลูกค้าเขารีวิวแล้วกัน กดทั้งหมดนี่เราก็เลื่อนดูที่มันดาวน้อยๆ นี่ครับ นี่ครับ แท้เทียบ เห็นไหม ไอ้นี่มาบอกแท้เทียบ มันมีด้วยเหรอวะ มันจะเอ้ยเทียบแท้ เทียบแท้ก็คือปลอมมาแหละ มันจะมาเทียบแท้ป่ะ อย่าไปซื้อนะ ของห่วยมาก ดู ปลอมครับ นี่ ผมบอกให้ปลอมครับ นี่มีคนมาบอกเลย ผมก็เลย เนี่ย ไม่แนะนำนะ จริงๆผมก็ว่าปลอมนะ เพราะว่า ผมก็เป็นคนที่ศึกษา การซื้อขายแนวเนี้ยมาเยอะมาก ผมไม่เห็น JBL ตัวเนี้ยราคาต่ำกว่าพันเลย นอกจากช่วงโปรโมชั่น มันจะอยู่ประมาณ 800-900 ครับ ที่ผมหาได้ถูกสุดและเป็นงานแท้นะ ที่ผมจะพอหาได้อะตัวเนี้ย ผมน่าจะหาได้ประมาณ 900 ครับ ตัวนี้นะ ตัวเนี้ยผมจะหาได้ประมาณ 900 แต่ว่าไม่ได้หาในแอปนี้นะ ผมจะไปหาในแอปอื่น จะเป็นร้านต่างประเทศนะ แต่ว่าร้านนี้เอามาขายอยู่ 740 บาทนะ คุณก็คิดดูแล้วกัน ผมก็เลยคิดว่าปลอมครับ ผมให้ปลอมไปก่อนเลย ที่จริง แท้หรือปลอมอ่ะ ถ้าได้ของได้ตัวจริงมันอ่ะ ผมดูออกเลยครับ คือมันก็เลยมีงานแท้งานปลอมเยอะแยะไปหมดเลย ทำให้เรา เลือกซื้อกันยากเนาะ ยังไงถ้าใครสนใจ อยากจะถามผมคุณก็ copy ลิงก์มาแล้วกัน หรือจะให้ผมแนะนำรุ่นไหน รุ่นไหนคุณก็ลองบอกรุ่นมาแล้วกัน เดี๋ยวผมจะหาของแท้ให้ว่ามันขายอยู่ที่ร้านไหน เพราะว่าตอนนี้ของปลอมมันเยอะมากเลย JBL อ่ะ ถ้าไม่ใช่ร้านมออ่ะปลอมแน่นอนครับ ของปลอมผมก็มีนะ ผมว่าจะซื้อไอ้ตัวนี้มาแกะเล่นอยู่ด้วย เนี่ยไอ้ตัวนี้แหละ เนี่ยผมชอบอยู่ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยผมว่าจะซื้อมางัดดู แต่ว่าจะเอางานปลอมมาแกะนะ งานปลอมแต่ว่าจะเอาปลอมแบบถูกมากอะหลักไม่กี่ร้อยอะ เนี่ยอย่างนี้คืออย่างนี้ก็ปลอมแน่นอน400เนี่ย ปลอมแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง ราคา400ไม่มีทางแท้ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม